1เติบโตไว 2ไม่มีโรค
ครับ ปกติก่อนที่จะใช้ไอ้ปุ๋ยกับสารตัวนี้ได้น้ำหนักดีขนาดนี้ไหม
ก็มันจะไม่สู้นี่ครับ
เหรอ
นะ
ตัวนี้น้ำหนักดีหัวใหญ่กว่าเหรอ
ตอนนี้ดีครับมันดี เพราะว่าใบมันไม่เหลือง คือไม่มีโรคอยู่ในราก
อ๋อ
มันมีเชื้อราอยู่ในราก
อ๋อรากบวมของพี่ไม่เป็นใช่ไหมนี่
ไม่มี เหมือนทั้งแบบไม่มี
แต่ที่เขาไอ้ภูทับเบิกเขาเป็นรากบวมกันอ่ะ
หน้าบวงก็คือพื้นที่ครับ พื้นที่
อ๋อพี่ตัวนี้ก็ไม่เป็นโรคไม่มีรากบวมเลยโรคไม่มีเลย
ไม่ครับไม่ครับ ไม่
ถือว่าดีนะแล้วใช้ตัวนี้มาต่อเนื่อง3 ปีแล้วนี่
3 ปีครับใช้มา3 ปี4 ปีแล้ว
ประทับใจเนาะใช้มานานขนาดนี้
ก็ ประทับใจครับ
<laughs> เดี๋ยวผมประทับใจตรงที่ว่าเมื่อวานนี่ใหญ่กว่าเมื่อวานใหญ่กว่าหัวเนี่ย
ใหญ่กว่าครับใหญ่เท่านี้เลยครับ
เหรอ
ครับ
กี่กิโลนะเมื่อวานนี้ได้เนี่ย
3 โล 6ครับ
ประทับใจอะไรตัวนี้ปุ๋ยกับไอ
ไอ้ตัวนี้ผมประทับใจก็คือทำให้น้ำค้างไม่มีแล้วก็เชื้อรามันมีไม่มีเนาะไม่มี
สารแมกมาตัวนี้เนี่ย เหรอ
ครับแล้วก็เจริญเติบโตเขียวน้ำครับ
เจริญเติบโตดีเขียวนาน
ครับ
เขียวนานเขียวทนและใบหนา
ครับทนกับเด็กกับฝุ่นดีครับ
เหรอ
ครับ
ประทับใจนะ
ครับประทับใจครับถ้าไม่ประทับใจก็ไม่ได้ซื้อครับตัวนี้เยี่ยมครับ
โอเคขอบคุณครับพี่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
โอ้หมดแรงแล้วนะ
ได้จังหวะพอดี โอ้จังหวะนี้สวย